ถุงถุงละยี่สิบ
ถุงละสามสิบอะค่ะ
อ้าวเมื่อกี้กินยี่สิบเองเขาลดให้เหรอ
ฮะใช่เหรอ
เมื่อกี้นี่กินไปสองถุงสี่สิบกินไปแล้ว โอ้โห ทอดเองที่นี่ก็ไม่บอก
ทอดเองทำเองหั่นเอง
สุดยอดคนทอด ที่ คลองไทยบำรุงครับบางนกแขวก สมุทรสงครามประเทศไทย ที่นี่ก็ โอ้ เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ใช้กระทะแล้วนะใช้หม้อทอด
แต่ทอดหม้อ
อืม
ง่ายดีกระทะแล้วมันแบบมันใหญ่ฟาง
อืม บรรจุถุงไปส่ง เห็นลูกสาวไอ้ศักดิ์มันทำข้าวเกรียบปลาทูใช่ไหม ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
ลูกสาวไอ้ศักดิ์มันทำจนรวยแล้ว แล้วหลานผมนะกล้วยหักมุกเบรกแตกไอ้แดง
ตรงนี้
กล้วยหักมุกอืม
ที่ไหนนู่นอ๋อทางนู้น
แม่น้ำเบรกแตก ต่อไปไอ้เผือกนี่ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ยี่ห้ออะไรดีอะ
เออยังไม่ได้ตั้งชื่อ ไอ้แดงมันทำเบรกแตกอาทีแรกไปนั่งหัวเราะมัน ตอนนี้มันทำโอ้โหส่งไม่ทัน แต่มันยังใช้กระทะทอดอยู่นะ ตั้งหลายกระทะเนี่ย
ใช่หนูก็ใช้กระทะ มันเหมือนว่ามันเป็นปลาแล้วน้ำมันมันยังเลอะเทอะ
อืมกระเด็น
ไอ้อย่างนี้ดีกว่ามันไม่ค่อยขึ้นมาเท่าไหร่
เออใช่มันติดมันติดมันติดฝาไอ้ติดปากมันนะมันลึกกันนะ เผือกทอดของดี ของอร่อยซื้อเผือกมาจากไหนปรานบุรี
เผือก <laughs> ไปสีเมือง
สีเมืองก็สิมาจากปาน ปลูกอยู่ปลูกอยู่ทางเข้าเขื่อนปรานบุรีอันนี้ชนกันพอดีเลยลุงไปถ่ายมาแล้ว ที่ไร่เผือกอะ่ะ เขาปลูกอยู่แถวแถว เอ่อหนองตาแต้ม แล้วก็
แต่ตอนนี้แพงเผือก
คนที่สีเมืองอ่ะก็ออกรถปิกอัพ คนละคันคนละคันไปทุกเผือกมาโอ้
เผือก ได้ราคามาส่งกันเนี่ยนะ
สบาย อืมรวยเลยผ่อน ครับให้ดูสั้นๆวันนี้ ประมาณห้านาทีแล้วกัน ร้านนี้ก็ เป็นร้านอาหารที่ อยู่ แถวๆปากคลองไทย เข้ามาจากวัดบางนกแขวกก็ ทางจะไปวัดในอยู่ระหว่างกลางครับ ร้านนี้ก็จัดร้านได้บรรยากาศดี มีครบวงจรนะครับรถเสียก็มา สูบลม ปะยาง ปะยางด้วยใช่ไหมน้อง
ใช่ค่ะ
<laughs> สูบลมฟรี
เติมลมฟรี
อืม โอเค เดี๋ยวอีกสองวันเจอกันมาถ่ายผัดปู ให้ วันนี้กลับไปนอนก่อน ครับ เดี๋ยวถอยให้ดูนะ ว้าว คลองไทยที่เคยเงียบสงบตอนนี้กลายเป็น เจริญมากมีรถซิ่งมีอะไรต่างๆ เดี๋ยวให้ดูนะครับร้านนี้ นู่น ลุงใหญ่จอดอยู่ฝั่งนู้น ข้าวผัด กะเพราปู ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋น รับทำข้าวกล่องด้วยนะครับ มีไอติมวอลมีหมูสเต๊ะ มี ขนมฟักทองขนมกล้วยขนมเผือกนี่เมื่อกี้ไปถ่ายขนมเผือก ขนมมัน สถานที่กว้างขวางนะครับดี เตาหมูสะเต๊ะ ย่างหมูสะเต๊ะเอง ร้านนี้ก็อยู่กันแบบครอบครัว พี่ลุงใหญ่กินไปห่อนึงน่าจะห่อใหญ่ <laughs> โอเค ซื้อขนมไปฝากแม่ นี่ โนส ซื้อขนมหน่อย ลุงซื้อขนมกล่องหนึ่ง
ขนมก็ทำเองนะคะเนี่ย
จริงเหรอกล่องเท่าไหร่
กล่องละยี่สิบค่ะ
กล่องเดียวเพราะลุงไม่รู้จะไปกินกับใครไม่มีใครคบ กินคนเดียว ขนมเผือกเหรอ
ขนมมันค่ะอันนี้มัน
เฮ้ย มันมันสับปะหลัง
ทุกทีจะมีมันฟักทองแล้วก็กล้วย
อืม อืม โอเคครับ
ค่ะ
หมูสะเต๊ะอร่อยมากลุงกินไปแล้ว
ค่ะ
หนึ่งร้อยบาทอิ่มเลยเย็นนี้ไม่ต้องกินข้าวแล้ว กลัวอ้วน ร้านข้าวผัดปู ครับผัดกะเพราปูก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นรับทำข้าวกล่อง อืม บรรยากาศดีมากอยู่ข้างหลัง นี่ก็สวนไร่นา โอเค ลุงใหญ่ได้แล้ว นั่งตั้งนาน เอาเน็ต ได้ขนมไปฝากแม่ถุงหนึ่ง อืม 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 ขนมไปฝากแม่กล่องเดียว โอ้โหเดี๋ยวนี้เงินทองมันใช้ง่ายจริงๆนะ กินหมูสะเต๊ะ กิน หมูสะเต๊ะไปร้อยหนึ่ง กินเบียร์ไปขวดหนึ่ง หกสิบ กินขนมไปอีกหกสิบ ร้อยหนึ่งหกสิบ สองร้อยยี่สิบยังไม่อิ่มเลยโอ้ ไม่น่าหนี ภรรยามาเลยอยู่บ้าน ก็ดีแล้วห้าวันไม่ได้ใช้ตังค์สักบาท เอาละ อืมวันนี้กลับบ้านแล้ว หมดแล้วตังสองร้อยยี่สิบ ขอตังเมียมา หมดสองร้อยยี่สิบหมด ไม่มีแล้วตัง กลับบ้าน ที่นี่คลองไทยครับ คลองไทยบ้านลุงใหญ่เอาแล้วจะเข้าเกียร์ยังไงวะเนี่ย ถือกล้องเข้าเกียร์ไม่ได้ เข้าเกียร์ไม่ได้ไม่เป็นไรไปไปแม่งเกียร์หนึ่งนี่นะเอา เอาเกียร์สองเอา เอาเอาเกียร์สองอย่างเดียวพอ อ๋อเนี่ยคลองไทยโฮมสเตย์ตรงนี้เองที่เฮียเปียเล็กมานอน โฮมสเตย์นี่จะถึงบ้านลุงใหญ่แล้ว อ๋อเนี่ยบ้านเก่าลุงใหญ่อยู่ตรงคลองไทยโฮมสเตย์นี่แหละขายเข้าไปแล้วอะ ขายไปแล้วอันนี้ก็กลับบ้านคุณไป อาศัยบ้านแม่แล้วกัน โอเค นะ ไปอาศัยบ้านแม่อยู่ อ๋อเปิดไฟเลี้ยวทำไม อ่ะไปแม่เกียร์สองนี่แหละ ลุงใหญ่ขับรถไปด้วย ถือกล้องไปด้วย กินน้ำไปด้วย อืม เกี่ยวไหม แกแก กินน้ำไปด้วย เดี๋ยวกล้องติดแล้ว โอเค พาชม บรรยากาศนี้ถ้าเกิดคนที่อยู่ที่เนี่ยจะรู้จักเลย พอเห็นปั๊บรู้เลยอ๋อนี่คลองไทย คลองไทยกลายเป็นถนน เป็นถนนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย นะ ใหญ่วิ่งแค่เกียร์สองฝนจะตกด้วย ไม่เป็นไรพาไปเที่ยว จะร้องเพลงอะไรดี น้ำอ๋อไม่มีน้ำ น้ำในลำธารร้องไม่ได้ต้องร้องเพลงอะไรดีวะของไทยนี่ อืม น้ำในลำธาร ลินไหลผ่านทิวไม้ตรงนี้จำได้ไหม แยกไฟแดง เชิงสะพาน เขาเรียกสะพานคลองไทยเออเนี่ยครับ ใครเขายอมชื่อให้ก็ยังไม่รู้สิ สะพานคลองไทย เลี้ยวซ้ายราชบุรีตรงไปคุ้งกระถิน ฝนจะตกแล้ว รีบเอารถไปเก็บใต้ถุนบ้านแม่ อุ้ยตุ๊กตุ๊กใครเนี่ยไอเล่เปล่าเนี่ยเฮ้ยมีรถตุ๊กตุ๊กด้วย โอ้ แจ๋วจริง รีบเอารถไปเก็บเดี๋ยวรถเปียกฝนรถสี่หมื่นไม่ได้ สงสารมัน อืมเอากลับไปเก็บก่อน โอ้พระเจ้าแถวจริงๆสวดยอด นี่ใหญ่จะถ่ายให้ได้สัก สักกี่นาทีดีสักสิบ สิบห้านาทีไหม อืม ถ่ายแล้วเขาทำเผือกมาเรื่อยเลย จนถึงซื้อขนม ขนมเอ่อ เผือกเออเคยกินเผือกไปแล้วอร่อยมาก ก็คันนี้ ว้าว นี่อู่รถเหรอ รับซ่อมรถยนต์เปิดใหม่ เพราะว่าเมื่อไหร่จะคุ้มอู่รถ อะไรกัน เออ สร้างไปตั้งสิบกว่าล้าน เปิดเป็นอู่รถพระเจ้าช่วย โอเคถึงแล้วทางเข้าบ้านลุงใหญ่ เขาเขียนว่าถนนบ้านคลองตาจา โรงเรียนคลองตาจา อ่า ขออนุญาต รับโทรศัพท์หน่อย ครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลครับลุงตีนี่โจ
โจเออ
ลุงตีมีใครสนใจเอาซาเล้งไหม
อ๋อมีซาเล้งขายเท่าไหร่อะ
ของโจพร้อมรถเครื่องขายหกพัน
รถเครื่องยี่ห้ออะไรวะลืม
เมดอัลฟาครับ
เมดอัลฟา ขายหกพัน
อ่า มันเป็นล้อขอบทองเลยนะ ขอบทองของคอมคู่ก็สองพันกว่าบาทแล้วล้อ
เออเออแต่รถเมดมันใช้ออโต้ลูปนะ
ใช่ใช่แต่ว่ามัน
เออ
ตอนตาคนนี่สิบวันเนี่ยตาทีเดียวละติดเลยละ
เออสองจังหวะมันเบ๊ติดง่าย
อ่ะ อ่าแต่ว่ามันประหยัดน้ำมันนะเมดอะมันมันไม่กินน้ำมันนะ
เออ
ถ้าคนเล่นรถเราจะรู้เมดประหยัด
หกพันหกพัน
ตะลุ ตะลุใช้นี่ได้เรื่องเลย
เออเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูมีคนมีคนเขาสั่งไว้เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามให้
อ่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามให้นะแล้วเดี๋ยวจะบอกทางไลน์นะโจ
ครับครับ
โอเค
ครับ
หกพัน ซาเล้ง เมตตองหนึ่ง หกพันบาท อุ้ยเฉพาะข้างอย่างเดียวก็สี่พันแล้ว ข้างสี่พันนี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว เออเว้ยเข้าท่าเว้ย ลุงใหญ่เจอนี่คันหนึ่งรถไอ้ ยามาฮ่าแปดพันห้ามีทะเบียนด้วยโอ้โห แต่รถซาเล้งเนี่ยหกพันเนี่ยไม่มีทะเบียนเนี่ยถ้ามาอยู่ที่นี่นะขายได้เลยเนี่ย หมายถึงว่าอยู่ที่บ้านแม่ที่บางนกแขวกเนี่ยขายได้แน่นอนเพราะว่าอะไรวะ แถวเนี้ยเขาใช้ซาเล้งขี่เข้าไปตามร่องสวนนะเวลาเก็บพร้าวเอามะพร้าวใส่แล้วขี่ออกมาแล้วเก็บเอามะพร้าวลง ไม่ก็ต้องใช้รถเข็นแบบน้องสาวของใหญ่เข็นนะจำได้ไหมที่ไปถ่ายให้ดูน้องสาวของใหญ่เข็นนะเข็นปื๊ดปื๊ดปื๊ด นี่ลุงใหญ่ไม่ได้ปิดกล้องเลยนะไม่ได้หลอกลวงใครเลยนะสิบสองนาทีแล้ว ถึงบ้านแม่แล้วเนี่ย จาก จากบ้านที่ไปกินข้าวมาเมื่อกี้เนี้ย หมดไปสองร้อยยี่สิบ กินขนมไปสี่สิบซื้อขนมมาฝากแม่ยี่สิบ อีจังอวัตสังขาราเอ้ยเขาเรียก จังเอ้ยซื้อมาฝากแม่ยี่สิบ ไม่ได้เดี๋ยวแม่อ้วน ซื้อมาแล้วมันทิ้งอ่ะเบื่อ น้องสาวจอมซื้อไง ซื้อมาเยอะแยะเลยซื้อมาแล้วทิ้ง เอามากินแล้วซ้ำกันเนี่ย ถึงแม่บ้านลุงใหญ่จำได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวจอดให้ดูที่บ้านใครเนี่ย เดี๋ยวให้ดูเต็มจอเลยอ้าวที่จอดรถกันฝนได้เลยว่าอย่างนี้ ถึงแล้วบ้านลุงใหญ่ใจดีสิบสามนาที เดี๋ยวพาไปดูแม่น่ะ ดีไหม หรือถ่ายอีกคลิปนึงดี เอาไง ดูแม่ โอ้ ถึงจริงด้วย ว้าว ไม่โกหก เดี๋ยวปิดไว้ก่อน พรุ่งนี้ได้อีกน้ำ ไปแจกใครดีเนี่ยเยอะเหลือเกิน น้ำมากมี มากมาย โอ้ยหกขวดเลยเมื่อกี้นี้ โอ้ยน้ำเยอะ โอเค เอา น้ำกินสองขวด ขนมมาฝากแม่ อืมเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวให้มานะ โอเค จริงๆบ้านนี้ก็มีที่กรองน้ำอ่ะ มีน้ำอย่างดีด้วย แต่ว่าเราไม่เอา เพราะน้ำเราเยอะเอามา เออน้ำเยอะ ให้น้องไปดีกว่าเว้ย นี่มะพร้าวใหญ่วางไว้นั้นยังอยู่เกี่ยวเลย ไม่ใครสนใจ ไม่มีใครสนใจเลย ดูสิไปเจอใครมั่ง อืม ถึงแล้วบ้านลุงใหญ่ จ้าเอ๋ เจอแม่
ใครอันเนี้ย
ขนมมันสำปะหลังนะ
อืม
เออมาฝาก
แล้ว ถ่ายรูป
มาถ่ายรูปแม่ จ้าเอ๋
อืม
ถ่ายรูปแม่ เออ
ช่วยปิดประตูให้ทีเดี๋ยว
ยุงออก
อะไรมันก็มา
พ่อแม่บอกเดี๋ยวยุงออก อืมนี่รถน้องสาว โอเคถึงแล้ว ลองไปเอาของก่อน ถึงแล้วคืนนี้นอนนี่ พรุ่งนี้ไปนอนสพนมสารคาม เอาแค่นี้ก่อนมั้งเดี๋ยวให้ดูหน้าบ้านหน่อย ให้ให้ดูหน้าบ้าน ให้ดูภายในบ้าน ให้ดูหน้าบ้าน อืม เห็นไหม บอกแล้ว ซื้อของมา น้องมันซื้อมาเยอะกว่า พูดผิดไหม <coughs> เนี่ยซื้อมาชนกัน กินไม่หมด ยัดเยียด นี่ลุงใหญ่ก็ไม่กินแล้วเพราะอิ่ม กินทิ้งกินฟ้าง อืม ให้ดูน้ำฝน บรรยากาศที่เคยเปาะสู้กับฝน ที่คราวนั้นที่ท้าให้ฟ้าผ่า นี่เป็นอย่างนี้ โอเคจะทั่วยังเนี่ยพาลงไปดูน้ำมีเปล่า ลงบันไดสามขั้น มะม่วงหาวมะนาวโห กินมะม่วงหาวมะนาวโหดีไหม กินมะม่วงหาวฮะ
ไปไหนมา
จะไปพนม พรุ่งนี้เช้าหกโมงพนมสารคาม ม่วงจังหวัดฉะเชิงเทรา อือหือ อร่อย
ต้องไปต้นนอกนู่นต้นนี้ยังเรายังไม่ตัด
ต้นนอกอร่อยเหรอ
ต้นนอกมันจะดำแล้ว
นะ
ต้นนอกมันแก่แล้วมันจะดำแล้ว
อืม ดูต้นนอก อือหือ น้องบอกว่าต้นนอก มีลูกดำๆดูสาหร่ายหางกระรอก อือหือ คุ้มไหม อือหือ ไม่ดกอย่างนี้ หือ ไหนอะดำๆไม่เจอ เจอแล้วเว้ยทิ้งไปเลยอันนี้ อืม นี่ดำดำ อืม อืม อร่อย อืม กินมันเว้ย อืม อืม ไม่มีตังค์ซื้อข้าวกิน กินหมูสะเต๊ะ จานเดียวร้อยหนึ่ง ตังค์หมดแล้ว อื้อหือ ลูกดำๆเยอะแยะเลย ดูให้ดูของ ดูใหญ่กิน อืม ไม่มีตังค์ มีของกิน อืมของไทยบำรุง อืม ท่าน้ำบ้านหลวงใหญ่ อืมขึ้นบ้าน ก่อนขึ้นบ้านขอดูเพื่อนบ้านก่อน ลูกหลาน ไม่คุยกัน บ้านอยู่ห่างกัน ไม่ค่อยคุยกัน อืม เอาเอาแค่นี้ทั่วไหม บ้านน่าอยู่จริง บรรดาแฟนคลับบอกว่าบ้านแม่ลุงใหญ่น่าอยู่ลุงใหญ่ก็เลยกลับมาถ่ายให้ดูอีกครั้งนึงว่าน่าอยู่จริงไหม ตรงนี้ไงที่เจ๊หมวยนอน นอนเปเนี่ย แล้วก็ท้า ไม่กลัวฟ้าผ่าวันนั้นนะ ที่ฟ้าเปรี้ยงๆอ่ะ กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ เดินคุยลุยถ่ายโดยลุงใหญ่ใจดีครับขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตามนะกดยากเลยกดติดตามต้องใส่อะไรไม่รู้ กดยากเมื่อไหร่จะมีคนติดตาม ช่วยกดให้หน่อย ใส่อะไรก็ไม่รู้ ใส่พริกไทย